นี่คือความจริงของคนที่ฟังฝรั่งได้ แต่พูดไม่ได้ มันมีเหตุผลทางจิตวิญญาณอยู่เบื้องหลัง คนแบบนี้เนี่ยติดคิดเยอะ แล้วหลายคนนะชอบบอกตัวเองว่าฉันยังรู้ไม่พอ รู้น้อยเกินไป เวลาที่ฝึกฟังฝึกพูดก็ลงเอยด้วยความรู้สึกเดิมๆ เพราะสิ่งที่คาดหวังคืออยากพูดให้คล่องให้ได้ดั่งใจ เพราะว่าถ้าเราคิดเยอะเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่โอเค มีบาดแผลกับการทำผิดพลาด บางคนจะสงสัยว่าเคลียร์บาดแผลของเราเนี่ยมันช่วยได้จริงหรอ บอกกันเลยนะว่าจริง เรื่องนี้เซฟก็พิสูจน์ทั้งด้วยตัวเองแล้วก็กับนักเรียนมาเลย มีนักเรียน CEO ของเซฟคนหนึ่ง เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่รู้เยอะ แล้วก็คิดเยอะเช่นกัน แล้วเจ้าตัวก็พูดกับเซฟแบบคำนี้เลยว่า ที่แบบยังพูดไม่ได้ เป็นเพราะตัวเองยังรู้น้อย รู้สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองดีพอ รู้มากพอ หลังจากที่เคลียร์ประเด็นภายในหรือทำ inner work เสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเจ้าตัวเนี่ยนะได้ลูกค้าเศรษฐีจากเมืองจีน
Last November, I do the first full destination wedding in my life. All guests from China. This couple is very, very, very rich.
ความพีคไม่จบแค่นั้นเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับเชิญให้ไปเป็นกรรมการตัดสินงานแต่งงานในระดับนานาชาติ อยากจะบอกว่าพี่คนนี้เซฟไม่ได้สอนทั้งศัพท์ แล้วก็ไวยากรณ์เพิ่มอะไรเลย แค่ทำ inner work อย่างเดียวเท่านั้นนั้นอยากจะบอกว่าฟังฝรั่งออกแต่พูดไม่ได้ คุณต้องทำ inner work นะคะ ใครที่สนใจการทำ inner work นะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ bio ได้เลยค่ะ